สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ อันนี้ก็คือ พระฤาษีตาไฟหลวงปู่พรหมมา เขมจาโร เนื้อว่านร้อยแปด ผสมข้าวสารดำพันปี สร้างในพิธีฉลองครบรอบร้อยปีวัดสวนหินผานางคอย รุ่นชื่อรุ่นว่า บูรณะปฏิสังขรณ์วัดป่ามะขามเฒ่า สร้างเมื่อปี สองร้อยสามสิบเก้า เท่าที่ ศึกษามา หลวงปู่พรหมมาท่านเป็น พระเกจิอาจารย์ สายนักปฏิบัติ ท่านก็ได้ มี ธุดงควัตรนะฮะเข้าไปใน ป่าหลายๆที่ โดยเฉพาะในประเทศลาวนะที่ที่เขาเรียกว่าภูเขาควาย ภูเขาควายนี่ก็เป็นป่าในประเทศลาวที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น ที่พำนักของพวกฤาษีคนธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายในป่าภูเขาควายแล้วก็มี วิชาอาคมต่างๆเมื่อท่านได้เข้าไป ธุดงควัตร เมื่อท่านเข้าไปศึกษานะแล้วก็ได้เรียนวิชาอาคมมาจากสมเด็จลุนนะฮะ ท่านเป็นสังฆราชประเทศลาวที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก ส่วนมาก ที่ภูเขาควายก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์ที่เป็นฤาษีชีไพรนะฮะ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านก็ จะมี วัดปฏิบัติในการไหว้ครูนะฮะไหว้ครู พระฤาษีนะฮะ และท่านได้สร้างวัตถุมงคลเกี่ยวกับพระฤาษีไว้มากมายและมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่ปรารถนาต้องการของ ชาวบ้าน และก็มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ทุกวันนี้ราคาของ ฤาษี ของท่านนะจะมีราคาแพงมากนะฮะ ประสบการณ์ของฤาษีท่านเคยลงหน้าหนึ่งไทยรัฐโดยสจชื่อดังคนหนึ่ง โดนถล่มด้วยอาวุธสงครามระยะเผาขนนะแต่กระสุนไม่ถูกตัวเลยสักนัดรอดตายโดยปาฏิหาริย์ ตำรวจที่ไปช่วยงานวัดหลวงปู่นะแจกให้คนละองค์และนำไปลองยิงกระสุนด้านนะยิงไม่ออก บางคนมีโชคลาภนะเช่นคุณอำพลเจนผู้เขียนประวัติพระเครื่องโพธิญาณ หลวงพ่อชาสุภัทโท ได้รับความนิยม มากมายนะฮะ กิตติศักดิ์ ของท่านนะ เป็นที่ชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งประเทศนะฮะรู้จักกันหมดนะฮะ ผมเคยมี มัจฉานุของ หลวงปู่พรหมา อยู่องค์แต่ตอนหลังก็ วาสนาไม่ถึงได้หายไปแล้ว ตอน ตอนที่ช่วงนั้นก็ เช่าบูชา ถ้าใครมีมัจฉานุนะ ของหลวงปู่พรหมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นสุดยอดเนี่ย คือฆ่าไม่ตายแล้วก็ เก่งทางด้านทำมาหากิน เขาบอกว่า พระ หลวงปู่พรหมานี่เป็นพระเกจิที่มี พลังจิตสูงนะฮะรู้รู้จิตคนนะฮะ ก็มาให้ดู ข้างหน้าจะเป็นยันคล้ายๆแบบ ภาษาล้านนาแต่จริงคือภาษา ไปทาง ลาวลาวตอนตอนบนนะ ให้ดูเนื้อเนื้อจะสีดำนะฮะถ้าไฟส่องถ้าเอามือออกก็จะเห็นเป็น จริงๆคือเนื้อว่านนะฮะเนื้อว่าน ก็ดูความคมชัดของ อ่าของ พ่อแก่ฤาษีตาไฟนะฮะ แล้วก็มีอักขระยันต์ดวงตานะลูกประคำ ความหนานะครับ ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังก็คือ อักขระ ทางด้านภาษา คล้ายๆภาษาลาวอ่ะผมจำไม่ได้ว่าเป็นภาษาลาว เขาเรียกภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ให้ดูนะฮะ ให้ดูด้านข้าง ความหนาเป็นอย่างนี้ดูเคราดูหนวด ก็ มานำเสนอ แค่นี้นะครับ ฤาษีตาไฟของหลวงปู่พรหมาปีสามเก้านะ สุดยอดมากนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ